สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีซองอั่งเปาเนอะมาแจกให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้อีกแล้วนะครับโดยในคลิปนี้นะครับจะมาแจกด้วยกันอยู่ที่สูงสุดนะครับจะได้รับอยู่ที่200 บาทต่อคนเลยนะครับและก็มีจำนวนซองทั้งหมดอยู่ที่200ซองด้วยกันนะครับแต่ว่า เจ้าตัว ที่เราจะมารับในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ซอง True Money Wallet นะครับจากแอป True Money Wallet นะจะเป็นซองจากอีกแอปหนึ่งนะครับแต่สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นยอดที่เราทำการกรอกโค้ดไปนะผมได้มา15 บาทนะครับแต่ว่ามันก็จะยังมีคนนะครับที่สามารถได้สูงสุดถึง200 บาทอยู่นะครับเพื่อนๆก็สามารถมากรอกโค้ดเนาะมารับเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบนี้ได้เลยนะครับกดปุ๊บถอนเข้า True Money Wallet ได้ทันทีเลยนะครับก็แอปนี้นะครับมีชื่อว่า Go Daily นะครับทุกคนคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นนะก็ลองมาทำได้เลยนะครับสำหรับวิธีการนะครับจะทำอย่างไรเนาะก็ดูตามคลิปนี้ต่อได้เลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้นะมีชื่อว่า Go Daily นะครับผมก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการดู TikTok ดู YouTube อ่านบทความสะสมแต้มนะแล้วก็เอาไปแลกเป็น True Money Wallet นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มต้นใครที่ยังไม่มีแอปและต้องการจะรับอั่งเปาในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ในการดาวน์โหลดแอปโดยตรงจาก Google Play นะครับไว้ใต้คลิปและก็ใต้คอมเมนต์นะทุกคนก็ไปกดดาวน์โหลดติดตั้งแอปให้เสร็จนะครับจากนั้นใช้ Facebook ในการล็อกอินเข้ามานะเสร็จแล้ว พอเราเข้ามาเรียบร้อยนะครับการรับเงินเริ่มต้นฟรีให้ทุกคนเนี่ย มาที่ นี่กดมาที่ตรงนี้นะทุกคนกดมาที่ตรงนี้เลยนะรูปคนนะครับรูปคนนะด้านล่างสุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอนั่นดีๆก่อนนี่ด้านล่างสุดเลยนะครับ พอเรากดมาแล้วนะครับให้ทุกคนเนี่ยสังเกตตรงคำว่าโค้ดอั่งเปานะทุกคนให้เรากดไปเลยนะครับซึ่งรหัสที่จะรับอั่งเปาในวันนี้จากแอป Go Daily นะครับก็เป็นรหัสนี้เลยนะครับ GDRICH นะครับตามนี้เลยนะเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับแล้วก็ให้เรากดแลกรับไปเลยแต่ว่านี้ผมกดแลกรับไปแล้วก็ได้15 บาทนะครับจึงไม่สามารถกดใช้โค้ดอีกได้นะครับเพื่อนๆก็กรอกโค้ดตามนี้ได้เลยนะครับหลังจากเรากรอกเสร็จแล้วนะครับสำหรับคนไหนที่จะหาเงินกับแอปนี้ต่อนะครับผู้ใช้งานใหม่เนี่ยสามารถรับเงินเริ่มต้นได้ฟรีนะครับการถอนเงินมาที่ฟังก์ชันตรงนี้นะทุกคนนี่นะครับฟังก์ชันนี้นะเรากดมานะครับจากนั้นกดไปที่เหรียญด้านบนตรงนี้นะครับก็กดไปเลยนะครับ พอเรากดมาเจอหน้านี้นะครับทุกคนจะมียอด1 wallet หรือว่า1 บาทอยู่นะครับซึ่งยอดตรงนี้เนี่ยเราสามารถถอนเข้าได้ฟรีเลยนะโดยไม่ต้องเสียแต้มหรือว่าเหรียญนะครับก็กรอกเบอร์นะครับแล้วก็ยืนยันการแลกรับตรงนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับคราวนี้นะครับสำหรับคนไหนที่จะหาเงินกับแอปนี้ต่อนะครับในส่วนของ กิจกรรมหรือว่าหน้าภารกิจนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เราสะสมแต้มได้เร็วขึ้น เพื่อใช้ในการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมการเช็คอินรายวันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นผู้ใช้งานใหม่นะครับ จะมีภารกิจผู้ใช้งานใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีให้เรากรอกโค้ดนะสำหรับ GoDaily เนี่ยผู้ใช้งานใหม่จะได้รับไปเลยนะครับ อยู่ที่ 50,000 เหรียญด้วยกันนะครับประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ กรอกได้นะครับ กรอกได้เลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวโค้ดเมื่อกี้นะครับ GDRICH นะครับ ก็คือจะมีจำกัดแค่ 200 ซองนะครับ ถ้าเกิดครบแล้วเนี่ย น่าจะได้เหรียญแทนนะครับ น่าจะได้เป็นเหรียญแทนเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ นอกจากภารกิจมือใหม่ก็ยังมีภารกิจรายวันตรงนี้ด้วยนะ ก็จะเป็นพวกการดูวิดีโอ การอ่านบทความ แล้วก็การแชร์ไปยังไลน์นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวแอป Go Daily นะครับ ก็จะมี 3 ฟังก์ชันหลักๆ เหมือนกันนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดู TikTok นะครับ อันนี้ YouTube แล้วก็อันนี้อ่านบทความนะครับ ทุกคนก็สามารถมาไล่เก็บ quest ตามนี้ในแต่ละวันได้เลยนะครับ เพื่อใช้ในการถอนเงินอีกทีหนึ่งนะครับ ยอดต่อไปที่สามารถถอนได้ก็น่าจะเป็นยอด 10 บาทนะครับ แล้วก็จะมี 50 บาท 100 อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ทุกคนก็สามารถมาเก็บได้เลยนะครับ แอปนี้เนี่ยจ่ายดีมาตลอดนะครับ จ่ายมารู้สึกว่าจะเป็นปีแล้วนะครับ ทุกคนก็ ลองมาทำมาเก็บแต้ม แล้วก็สะสมเป็นคะแนนเนาะแล้วก็ไปแลก True Money Wallet มาใช้มาเติมเงินครับก็ฝากไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ